ผมถ่ายคลิปนี้นะครับวันที่ สิบสอง กันยายนนะครับ ก็คือวันนี้มีการประกาศนะครับว่าจะมีการกำจัด วัชพืชนะครับ แล้วก็ ขยะต่างๆนะครับ ในลำห้วยแห่งนี้นะครับ ทางเทศบาลตำบลตลาดแคประกาศมาแต่เช้าเลยนะครับ ก็อันนี้ผมก็เลยถ่าย before นะครับ ก่อนการกำจัดให้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าหลังการกำจัดแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ภูมิทัศน์จะสวยงามขึ้นขนาดไหนจะสะอาดสะอ้านมากขึ้นขนาดไหนมาเทียบกันดูนะครับ ก็มีทั้งคลิปแล้วก็ภาพนิ่งครับ อันนี้เป็นคลิปนะครับ ก็จะเห็นนะครับมีวัชพืช ปกคลุมเต็มไปหมดนะครับ จริงๆยาวกว่านี้เยอะนะครับ มีบางช่วงที่เขากันเอาไว้เป็นฟันหลอนะครับ แต่ก็คือทั้งลำลำลำห้วยนี่แหละครับ มีแต่วัชพืชนะครับ จอกแหนเต็มไปหมดแล้วก็แน่นนะครับ แน่นขนาดว่าหญ้าขึ้นได้นะครับ แล้วก็นก สามารถแบบลงไปเดินได้เลยนะครับ ด้วยความแน่นนะครับของวัชพืชครับ เรามาดูกันนะครับว่าหลังจากการกำจัดแล้วภูมิทัศน์ลำห้วยแห่งนี้จะเป็นยังไงนะครับ